ได้สบายเผาดีได้เจ้า
มาเห็นหมอเป่าเลยติ
แม่น
เอาถ้วยมาตั้งพี่นะบ้าบอก หมอเป่าเราแม่นยังแล้วจังหน่อยก็สิได้ตักย่อข้าวเพลเลยว่าสิว่า
แม่น
เอาบ้าข้อหัวอะไรกัน
ก็ เคยเห็นอยู่ไหนอยู่ละ เขาว่ามาแล้วมันต้องหมอแกงไอ้บ่
บ่พอแล้ว
เออ
ผู้เพิ่นบ่เห็นน่ะกินได้ผู้เห็นน่ะบ่กล้ากินว่า
สบายดี ยิ้มแป้นเลย เนาะฮะ โอ้ รุ่นสบายดีเลย กำลังซับหงดูว่าห้องหง เปลี่ยนคิวกันพะนะพี่ลายลวงมายังบาดเนี้ยจะถึงมือกัน เนาะ ช่วยกันช่วยกัน สามัคคีร่วมแห้งร่วมใจกัน ทางพี่ดอกเฮา
เขาอยากจะเตียงนะคะ
ฮะ
เขาอยากจะเตียงนะคะ
บ่ฮักหรอก
เอามันหลายคนเลย
ช็อตเอวฮักแพงเลยติ
สงสารก็ไม่ได้
ตาตาแล้วอะไรนายสงสารได้หรอ
เดือดร้อนที่เจ้าเนาะพาไปโรงพยาบาล
นี่ถึงคิวซับหง
คนละบุญนี่ปากแต่เดี๋ยวต้องที่สา
มาถึงมือกันเด้อใกล้แท้ ตอนนี้บางหุงแล้วก็ ตัวเช้านี่น่ะตัวเช้านี่เหี่ยวตัวเช้านี่
เหี่ยวตามมาแซ่บแล้วเหี่ยว
หืม
เอาเงินเลย ช่วยนะ มีเบิ่งช่วยข่อยเลย
พิเศษเหมือนกัน
พิเศษพิเศษไปตามดิน
เชไป คือทำงานตำเนาะ
ให้ตามหน้าดิน มาแล้วคนน่ะลุงเราชีเอาน้อยเด้อ
เจอเห็ดคือยังไงเลย
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเลยสบายดีสวัสดีเฮ้ยพี่น้องเนาะวันนี้ มาซอยกัน
จับมันเช้าเรื่องข่อย ยี่ทำให้ข่อยปัวเรากินความมันยัง เป็นเรื่องที่ว่า ทางป่ากำลังอารมณ์พะเยากันมา บริจาคเป็นส่วนเงินพระทาน เพราะนั้นมันโต ที่จะมีว่าจากให้พระสุข เพื่อสละลงมือ
ไปเองนี่แหละบ่ทันแล้ว
มวนป้าไปเบิ่งพุ่นก่อน เพิ่นล่างพักล่างหยัง ได้ละซาไปแล้วนะ ตำหงทางนี้ แซ่บแซ่บ ไปก็บ่กินเจ๊จ้ะนะ กินเอาบ่ กำลังล่างพัก แม่หอมอยู่รุมพี่น่ะนี่ได้บ่ไปถามเนาะ
ยับชาติเพิ่งมาเนาะ
เขากำลังสิไปถามเนาะได้กินนะ ล่างแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะ ไปกินกับลาบตอนเที่ยง สลัด นางกาเกียมตอนเพล มาข่าวไว้นี่ก็ ยืนเป็นกำลังใจเพื่อนเนาะ คนง่ายนึงพอตัดห้าวกันบ่นะเฮ้ย ตัดห้าวกันบ่ สอมห้างนี่สอมนี่นะ อ่ะเนาะ เนี่ยนะ
ล่างล่างล่างให้มันตัดห้างก็ล่าง
ตัดห้างก่อน
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมา
เนี่ยมันว่ายังไงนะ เด้อ นั่งเผาปิ้งปลาดิ มันเด้แต่บ่กล้าเผาได้เอาย่ำเราไปรับผิดชอบ ปิ้งปลา ไปปิ้งกันดาใส่ผ้าเข่าให้ทั้งยาพ่อ บ่กล้าต้องได้เออสเปรย์มารับผิดชอบได้ มันเด้นะเขาบ่กล้าปิ้ง
นั่งเบิ่งชื่อ
นั่งเบิ่งชื่อเลย หอม
เอ้ย ยังฮะ
สอมห้าไว้แล้วเนี่ยแล้วใช้ต้มน้ำซุป ตัดใส่กระสอบไปจ้ะเฮ้ย ใช้ต้มนั่นได้หอมได้น้ำซุปนะ ตัดใส่ถุงยางแล้วนะ เพื่อถ้วยหนึ่งเราแล้วใช่ <laughs> รอทางนั้นฮื้อเราอ่ะ
ตกเอาหน่อย
<laughs> ไป ไม่ได้นั่งสอบพากันเพิ่นนะ เนาะ โดย เด็ดอะไร สอบผักหอม อยู่ไทยเพิ่นไม่แต่เอาห้างมันน่ะปั่นซีฟู้ดน่ะ แมน สปนได้ละสิเอาเมื่อใส่ต้มน้ำซุป แมน อยู่ไทยนะปั่นซีฟู้ดก็ไม่แต่เอาห้างมันนี่แหละ
มาเอา
หืม นั่งของเฮียบ่ หัวได้จะเป๊ะเอาต้องเอาห่อหัวมา หัวยังบ่สุกเพราะหัวโป <laughs> เนาะ เออ เขาบ่กล้ารับผิดชอบเขา บ่ปีนนี่เละเทะได้เฮ็ดเลย แม่น
ปลามา
ปิ้งปลาใส่นั่นเด้ให้ผักเขาอย่าพอ อย่าพอเราบ่ได้กินซีด
ผักบวนผักบวน
สปน สปนอ่ะ เพื่อถ้วยหนึง
เออเพิ่นนั่น
เพื่อถ้วยหนึงเพื่อถ้วยหนึง ฮะ แผนกตำกินไรจ่อยบ่กินไว้อยู่ดิ หอมเนาะ ฮะค่ะโคกเราคักแท้นี่อันนาสากนะ
ตำทางใดก็ได้บ่
สองทาง แม่น
ใจอ้วนได้นี่นะ ถึกใจเจ้าของ
สองเชียวสองเชียว
อ๋อถึกว่า
เออสองเชียวแล้วก็ต้องโชว์เลยคิดไปไกล
ใจอ้วนนะคน แต่ยังไม่ได้ถ่วงเลยโซ่ถ่วง
เอาถึงใจเธอบ่ได้เธอตามนั่นมันคัก
เด็กดีสิ
เออ
โคมหม้อแกงแล้วอีพอแห้งได้เนาะ
เรื่องหมวกว่าถ่วนที่ทองคักอยู่แต่ ว่าวัวแล้วเนาะว่าวัวชุด
บ่
เข้าท่านได้ว่าชุด
เนาะ
ยังเสียเลยนะสมพัก
หน่อยอุ้ยสร้างสากได้เลย
เออหน่อยก็รอดติแม่หมูชายมันยังบ่ได้ว่าแต่เช้า
นั่งเผาเลยบ่ยอมป้าได้เลย
นี่หัว
มีมาจับเลย
บ่มีแล้ว
จับบ่จับป้าเลยนะ
ผัวบ่อยู่กะจับป้าได้
เราล่ะมีผัวอยู่ผัวบ่อยู่เราน่ะ
มีผัวบ่อยู่บ่ได้มาอยู่กันเนาะจับบ่จะเช้าแล้วบัดนี้นะ
จับป้าเนาะแม่บ่ผัวจับบ่ยังมันแบกมือเลย
ตำเลยบ่ ตำเครื่องไว้บ่ เออใส่กระซ้ำ
มันมีสองศพเลย
ใส่เครื่องตำหุ้ง ตัวกลางก็ได้เอ้ยสบาย
วันน่ะแต่มันแดง เก่าเนี่ยเพื่อนยัง
เรียบร้อยใส่เรียบร้อยแล้วยุ่งนุ่งแล้ว ได้มันไม่ขายของพักเลย
ตำเครื่องไว้ เผ็ดแดงพริกนี่เนาะพริกกะเพราเลย
บ่ชาติมา
อ๋อกำลังตำหุ้ง เครื่องตำเทียม อันยังเป็นงัวบ่คือน้ำตาลนั่นนะ เชฟ
ใส่พอแล้ว
ผสมกันแล้วมันจะนั่นบ่ มีจกข้าว ที่
ปลาทอดสองตัวนะ เฮ้ยว่าปูปิ้งก็มีแบบ เฮ้ยมีปลาปิ้งปลาปิ้ง
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
มาแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว เขาว่าโตได้ปิ้งเป เขาว่าเห็นโตแม่โมน้ำน้ำใช้ฉากเจ้าได้ปิ้ง เอาคำว่าอยู่ไหนจะพอกินตอนนี้กับอื่นก็มีคือเก่าแล้ว
เอา 15 บาทนี่ ไปลงแก้ตาเจ้าของให้หน่อย ได้บางทีกดไปเอ็นแก้ขี้ตาเลย แสบมันง่ายแล้ว
หลายข้าวมือข้าวเดียว
ใช้ผ้าโพเลยค่ะ
อ่ะเนาะ เอาไว้ให้ทำเลยลูก อ่ะ เทว่าจะปนเท่ากันเนาะ ไป เอาไว้ ไปแล้ว จะฆ่าคนกัน
นั่นก็เศร้านั่นคือกันนะแต่ว่าบางคนมันหน่อยคือ บางคนมันบ่เท่านั้นแหละไม่บ่เท่านั้นแหละเลยแต่ซื้อมาเพิ่ม
พ่อว่ามึงหงอ่ะ ชามหนึ่งเนาะ
บ่เท่านั้นมันหน่อยเด้ซื้อมาเพิ่ม
เส้นใหญ่ๆ <laughs> เส้นเคอะ อ่ะมันจะท่อนแสงก่อนใช่ไหมพังพี่ก่อน ตำแจ่วสามรส เกลือชีพุด ว่าตามอันนี้เพิ่นกินแล้วน้ำตาลไรไปจ้ะ เนาะ ใส่บ่ได้ติ
ใช่แฟนคือเราจะกินนะ
อืม พอแล้วบางแง่พอเพิ่นคารำ ถ้วยนี่ได้ป่ะนี่ถ้วยไม้อยู่นี่กะ
เอา ไปเดียว
ได้แล้ว
จับชิมบาทเดียว ได้ แค่ตัว เผ็ดเหรอ
เดี๋ยวมะนาวใส่ ตอนนี้เป็นกำลัง ขึ้นมาเทแล้วเนาะ
นั่นก็ถอกว่ามันเป็น
จ้อยบ่
กล้ากินว่า ว่ามีจะหมดนะ ไปย่อหมดนะบ่ได้ไปย่อคนหมด
ฮะ นี่ยัง กำลังเว่ากันแล้วก็หัวกันบาดนี่ แซ่บป่ะ แซ่บแซ่บ พระวันนี้ สบายไปให้เพิ่นว่าใส่ผ้าอันว่าเข่าอย่าพอเด้อ แจว ผ้าเข่าอย่าพอ อ่ะ ใส่ผ้าเข่าอย่าพอเหรอ ผ้าเข่าเนาะ แจวผ้าเข่าผ้าน้ำนั่นนี่ อ่ะเนาะ เรียบร้อยให้พี่น้องเลย ตอนนี้ ลังเพิ่นให้บุญ มาเทศ ยัน แกง เอาเฮ้ย
แบบสี่ได้
เนาะ ปลาหมอ น่ะก็จะได้อันว่านั่น เอาขึ้นเทิงคือกันหน้าตากนี่เนาะ ตักเตียง เตียงมันบ่ ตักนี่แล้วได้เอ้ย ตูน ไปมาขอเงินมาด้วยวันนะ ว้าว โอ้พี่น้องป้าจ้อย
น้องป้าจอย
น้องบ่น้องไงเนาะ แดงแดงเหรอ
น้องชาย น้องชาย
น้องชาย
ป้าจอย ป้าจอยลูกกก เออ ที่คนนะพอมีได้
หนุ่มมืออีกโอ้ แดงแดงเนาะ
มาแล้ว
ต้องมาไปได้กิน
ว่าเพื่อนกับพี่กะบุญขอในเงินน่ะให้แล้ว1,000 2,000แล้วก็ได้หรอก
1,000
บ่
1,000 2,000
แดงนี่หมายความว่ายังมานี่แดงน้อยบ่
ตลอด
ห้อง ความหมายเรานะเอกลักษณ์ของเรา
ตลอด
<laughs> สอนคือกันน่ะเนาะเฮ็ดได้กินนี่นะ
ลงไหม ลงกันลงไหม
ตายอ่ะ
จองไหม เอาเลยจังเลย
จักจองง่ายๆแล้วอยู่ใส่จองง่ายนะ เขานั่งเผาสิได้นี่บ่ได้มีจองนะผู้ นั่งกัน แกงมีแกงมีลาบมีตำหุ่งเมื่อวานนี่แกงหน่อไม้ตำหุ่งวาน
มีจองอ่ะเอายางรถ
เอาถ้วยมาตักเลยติ
บ่อะไรเด้อ
เอาไทยละตอนหนึ่ง
ตอนหนึ่งบ้านมาถึงเห็นนี่ได้แบบเนาะ
โอ้เอาบ่หลายวะ
ใช่อันหอมก็
เออ
ใส่ในถุงเลย
อืม
ถ้าคุณรถกันมาเรีย
อืม ง่าย หามึงลงบ่เดี๋ยวนี้นะ หาน้ำน้อยหน่อย เนาะ ล้างตำเครื่องตำหุ่งไว้ตอนนี้ แผนกปาดนี่ก็ ปาดอย่างเดียว เนี่ยจะ กันนะจำเกลือว่าวันเมื่อวานนี่แตกปุ้ยไอ้สมของเจ้า ฮะ
ไปกินได้แต่ดีได้เนี่ย
แม่น นี่คือพี่น้องมาซอยกัน กินได้ป่ะ เอาบ่บวง จ้อย เอาบ่บวง จับถ้วยชดรถติ ได้สบาย เผาดีแล้วเจ้า
มาเห็นหม้อเป่าไว้ติ
แม่น
เอาถ้วยมาตั้งนี่นะว่าบอก หม้อเป่าแล้วบ่แม่นหยังแล้ว จักหน่อยก็สิได้ตักย่อข้าวเพลได้
แม่น ก็ เคยเห็นอยู่ได้ อยู่ได้ เขาว่ามาแล้วมันต้องหม้อแกง ไอ้บ่
บ่พอแล้ว เออ ผู้เพิ่นบ่เห็นน่ะกินได้ ผู้เห็นน่ะบ่กล้ากินเนาะ
ว่าหยอกกันเนาะ อ่ะเนาะ ตอนนี้กำลังกะเกียมดั้งบ่วงมาไว้เตียง
ต้มเลย
ยืนใกล้หม้อแล้วล่ะ ว่าปกติล็อกบอกเรายันถึงน้ำร้อนได้
ฝ่ามือใส่ข่อยปวก ฝ่ามือเงือดที่ดังกับปวก ข่อยจะตื่น
เดี๋ยวบอก
เราเป็นว่าเราพบที่ไหนกัน
ข่อยว่าอยู่ ย่าว่ะ เงือดใส่ข่อย เงือดได้เทื่อก็มาจับพวกเจ้าให้
สองเงิน สองเงินด้วย ไปยังไงนะ กินยังของดีบ่
ดีแล้ว ทุกอย่างยังเต็มกระเป๋า ของดีอยู่น่ะ
มีทั้งบิน มีทั้งบิน หมอบิน มีทั้งบิน มีทั้งอิหยัง
เป็นไข่เนาะ
อ่ะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังที่กะเกียมกับข้าวกับน้ำตอนรอบเที่ยงค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไผมากก็เปิดหม้อนี่นะ
สีมัน
บ่มีก็นั่นเนาะ สีแบบ สีสัน พอแล้วบ่
พอแล้ว แล้วตำไว้ตำลาย
พอเฮาอยากจะตำไม้สิ ย่อยแขกกินก่อนบ่ ไป โอเคกะเนาะ มานี่ให้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะพอได้ถิ่มได้ในแม่อ้วนได้นี่ จิ๋วเลย อู้ เจ้าของบาทนี่ โอ้ เนาะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะ อ่ะ สบายดีเบิดสู่ๆ สู่คนเด้อเนาะ โดย สบายดี